โอเค มาดูของแปลกกันนะครับ ตัวนี้ อ่ายี่ห้อนี้ผมไม่แน่ใจ มันไม่รู้ว่าตรงไหนคือยี่ห้อของมันนะครับนะ แล้วก็จะมีอ่ามันเขียนอะไร Sport Pistol อ่า Thunderbolt Thunderboy อ่า โอเค ตัวนี้นะครับอ่าจะมีช่องไอตัวนี้เป็น magazine ของมัน วิธีใช้นะครับ เริ่มต้นอ่าเผื่อใครไม่ไม่เคยไม่ไม่คุ้นเคยมัน ต้องเหนี่ยวไกก่อนนะครับ เหนี่ยวไกค้างไว้นะครับ คุณถึงจะดึงดึงดึงเจ้าตัวนี้มาได้นะครับ จะดึงแบบปึ๊ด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 อย่างนี้เลยนะครับ ดึงมาก่อนนะครับ จากนั้นนี่เดี๋ยวถอด magazine มันต้องดึงออกมาก่อนนะ คุณถึงจะถอด magazine ได้ ตรงนี้จะเป็น magazine ของมันนะครับ อย่างวันนี้ที่นั่งคุยกับพี่ๆหลายคนเขาบอกว่ามันเป็นอ่าตัวหัวหมวกใช่เป็นหัวหมวกแต่ว่าเป็นหัวหมวกที่เป็นอ่า พลาสติก นี่อย่างนี้ อย่างนี้พลาสติกนี่นะครับนะ เวลาใช้ปุ๊บก็ใส่มันเข้าไปในเจ้าตัว magazine นี้นะ อันนี้คร่าวๆนะครับนะ เผื่อใครเกิดไม่ทันรุ่นนี้ไง ผมจำได้ว่าตอนปีสามสามอ่ะผมอยู่มสามแล้วก็เพื่อนผมซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มานะครับ จากนั้นนี่เราก็ใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับ magazine เข้าไปนี่อย่างนี้นะครับนะ ใส่เข้าไปปึ๊บตึ๊ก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 นะครับหมดอันแรกครับปุ๊บก็ค่อยๆเลื่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันเป็นอัดลมสปริงขึ้นลำยิงทีละนัดนะครับนะนี่มันก็จะมีล็อกของมันนะครับนะปึ๊บอย่างอันนี้ผมผมจะเอาเอาตัวบนสุดปึ๊บเดี๋ยวผมใส่เข้าไปก่อนนะครับอ่าปึ๊บบนสุดของมันนะครับ จากนั้นตอนแรกตอนแรกตอนแรกมันนะดึงเหนี่ยวไกปุ๊บแล้วค้างไว้แล้วก็ดึงมาให้สุดนะครับ แล้วก็ปล่อยไกนะครับ จากนั้นก็ดันดันเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับ ดันเข้าไป ปึ๊บตอนนี้มันพร้อมยิงแล้วนะเดี๋ยวลองยิงให้ดู อืมเสียงดังนะ นั่นแหละ โอเคนะ ก็อย่างที่บอกว่าของแปลกนะครับนะ ตัวนี้มันเกรดสะสม อายุน่าจะมีถึง สามสิบ ปีแล้วนะครับ ตอนแรกยิงไม่ได้กระบอกสูบแตกผมพยายามหลอกกระบอกสูบมันขึ้นมานะครับ ใช้กาตาช้างนะค่อยๆหล่อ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 ปิดรูนะครับ แล้วมันก็ยิงได้ โอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ มาดูมาให้มาให้ดูกันนะครับ โอเค สวัสดีครับ